ถ้าซื้อบ้านมาราคา 1 ล้าน แล้ววันดีคืนดีเศรษฐกิจเกิดตกต่ำทำให้บ้านในละแวก ที่เราซื้อเนี่ยราคาลดลงไปเหลือ 900,000 เท่ากับว่าเราจะขาดทุน 100,000 แต่แน่นอนบ้านเนี่ยมันสามารถปล่อยเช่าได้ทำให้เรายังมีกำไร รับเอามาหักลดกับการขาดทุนตรงนั้นลงได้ ในตลาดหุ้น ก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน เวลาที่เราไม่ได้ตั้งใจจะขาดทุนนะคะ เราจะใช้ option ในการที่จะลดขาดทุนตรงนั้น เหมือนเป็นค่าเช่าให้กับเราได้ด้วย เป็นการลดขาดทุนให้กับขาดทุนที่เรามองเห็นอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ขาดทุนจริง มาเริ่มกันที่หุ้น BLNK หุ้น BLNK ในพอร์ตของผมตอนนี้นะคะ มีแค่ 15 หุ้นเท่านั้นเอง ต้นทุนอยู่ที่43 เหรียญ ต้นทุน 43 เหรียญ แต่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 30 เหรียญ ห่างกันถึง 13 เหรียญเลยทีเดียวต่อหุ้นนะคะ ตอนนี้ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีขาดทุนสะสมอยู่ที่ 195 เหรียญ มาดูวิธีการใช้ option ของผม อยากให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการขาย option ของผม ผมจะเน้นการขาย option เท่านั้น ไม่ว่าจะขาย put หรือว่าขาย call ส่วนใหญ่ถ้า หุ้นแม่ไม่ไปไหน ผมจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Iron Condor แบบนี้ คือ short ทั้ง call แล้วก็ short ทั้ง put ไปด้วย รวมทั้งหมด 81 เหรียญ ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันช่วยลดการขาดทุนของเราลงไปได้ 81 เหรียญ ไปหักลบกับ 190 196 ก็แล้วกัน ให้ดูตามนี้ เดี๋ยวผม ต้นทุนตรงนี้นะคะ 43 เหรียญเนี่ย 43 เหรียญของ หุ้น BLNK เรามีอยู่ 15 หุ้น เท่ากับว่าต้นทุนของเราอยู่ที่ 646 เหรียญ แต่ราคาปัจจุบันเนี่ยมัน ซื้อขายกันที่ 30 เหรียญ มูลค่ามันอยู่ที่ 450 เหรียญ ทำให้เราขาดทุน 196 เหรียญ แต่เนื่องจากว่า option เนี่ย เราขาย option ไปทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ทั้งหมดเนี่ยสะสมมาได้ 81 เหรียญ ทำให้ 196 ลบกับกำไรที่ได้มาจาก option 81 เหรียญ เหลือขาดทุนสะสมที่ 115 เหรียญ ทีนี้เรามาดูกันว่า ต้นทุนเดิม 646 เหรียญ ลบกับ 115 นะคะ ต้อง 115 115 ก็จะเหลือ 531 เป็นต้นทุน 531 เป็น ต้นทุนใหม่ แล้วเอาไปหารด้วย จำนวนหุ้นที่เราถืออยู่ทั้งหมด ก็จะกลายเป็นต้นทุนใหม่ของเราคือประมาณ 35 เหรียญ ลดไปเยอะไหมคะ จากต้นทุนเดิม 43 เหรียญ ตอนนี้ต้นทุนใหม่เหลือ 35 เหรียญ ในขณะที่ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ 30 เหรียญ ใกล้เข้ามาแล้วนะ ถ้าบุ๋มทำแบบเนี้ยไปอีก สัก 4 อาทิตย์ หรือว่า 1 เดือน โดยที่ ให้ขั้นต่ำในการขายอยู่ในการขาย option นะคะ อยู่ที่ได้ 30 เหรียญนี่คือขั้นต่ำแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยใน 1 เดือนจะเท่ากับว่าบุ๋มสามารถทำกำไรได้ 120 เหรียญ ทำให้ตรงนี้ ต้นทุนกลับเพิ่มกลับมาไหม จากที่ขาดทุน 115 ทำกำไรจาก option 120 เพิ่มกลับมาอีก 5 เหรียญ ต้นทุนเราก็จะลดลงไปอีก แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าหุ้นแม่ไม่ได้วิ่งไปจาก 30 เหรียญสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าขึ้นน่ะยิ่งดี ถ้าลงเราก็ไม่กลัว เพราะว่าเราก็ขายแบบเนี้ยไปทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการใช้ option ในการลดขาดทุนหุ้นแม่ หุ้นที่เราถืออยู่นั่นเอง ทีนี้ถ้าหุ้นตก เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลให้มากเกินไป เพราะว่าเรารู้จักวิธีใช้ option ในการจัดการกับการขาดทุน เหมือนกับที่เรามีบ้าน แล้วราคามันตก เราก็ยังสามารถเอามันไปปล่อยเช่า เพื่อเก็บค่าเช่ามาเป็นการชดเชยการขาดทุนที่ยังมองไม่เห็นตรงนั้นได้ option กำลังทำงานแบบนั้นค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ บุ๋มอยากฝากบอกต่อคนที่กำลังรู้สึกกลุ้มใจถือหุ้นที่ขาดทุนอยู่ ฝากบอกฝากแชร์กับคนที่จำเป็นคนที่ต้องการมันด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดจากบุ๋ม เอ็มออน ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ สงบและสตรอง